กระบวนการเกิดใหม่ตามหลักพุทธศาสนา ในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาและความเชื่อในวัฒนธรรมหลายแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเป็นกระบวนการธรรมชาติของสรรพชีวิตจิตวิญญาณของเราเดินทางผ่านภพภูมิต่างๆในวัฏสงสารอันไม่มีที่สิ้นสุดแต่เหตุใดเราจึงไม่สามารถจดจำเรื่องราวในอดีตชาติของตนเองได้ กระบวนการจุติและปฏิสนธิในวัฏสงสาร ตามหลักพุทธศาสนาเมื่อสิ้นชีวิตกระบวนการสำคัญจะเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของผู้ตาย จุติจิต การเคลื่อนออกของจิต จุติจิต มาจากคำว่า จุติ แปลว่า เคลื่อนออกไป หรือ เปลี่ยนสภาพ เมื่อร่างกายมนุษย์สิ้นลมองค์ประกอบทางกายภาพหรือขันธ์ห้าจะแตกสลายร่างกายที่เป็นรูปขันธ์และวิญญาณขันธ์ที่เชื่อมโยงกับประสาทสัมผัสทั้งห้าจะดับไปพร้อมกับร่างกาย ดังนั้นวิญญาณจึงไม่ได้ไปเกิดใหม่เหมือนที่หลายคนเข้าใจเพราะวิญญาณได้ดับไปไม่ได้เคลื่อนไปสู่ภพภูมิใหม่ แต่จิตที่เป็นแก่นของความรู้สึกนึกคิดและเป็นผู้สะสมกรรมทั้งหลายจะเคลื่อนออกจากร่างในรูปของจุติจิต จุติจิตนี้มีลักษณะเป็นพลังงานจะเคลื่อนไปสู่ภพภูมิใหม่ตามแรงผลักดันของกรรมที่สะสมไว้ ปฏิสนธิจิต การเกิดขึ้นของจิตดวงใหม่ เมื่อจุติจิตเคลื่อนออกจากร่างเดิมแล้วจะเกิดกระบวนการสำคัญคือการก่อตัวของปฏิสนธิจิต คำว่า ปฏิสนธิ แปลว่า การเชื่อมต่อ หรือ การสืบต่อ ปฏิสนธิจิตเป็นจิตดวงแรกที่เกิดขึ้นในภพภูมิใหม่เปรียบเสมือนการเริ่มต้นบทใหม่ของการมีชีวิต ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นภายใต้อิทธิพลของกรรมที่สะสมมาซึ่งเปรียบเสมือนข้อมูลที่บันทึกการกระทำเจตนาและผลของการกระทำในอดีตโดยกรรมที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดภพภูมิเกิดของปฏิสนธิจิตมี 1. คุรุกรรมกรรมหนักที่มีอานิสงส์หรือโทษมากอย่างเช่นฌานสมาบัติ 8 หรืออนันตริยกรรมจัดเป็นกรรมที่หนักที่สุดให้ผลเร็วและแรงจะให้ผลเป็นอันดับแรกก่อนกรรมอื่น 2. อาจินากรรม กรรมที่ทำเป็นประจำหรือทำบ่อยๆจะให้ผลรองมาจากครุกรรม 3. อาสันกรรม กรรมที่ทำหรือนึกถึงในช่วงใกล้ตายจะให้ผลก่อนกตัตตากรรม ซึ่งคนที่ไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกก็จะเข้าใจว่าแค่คิดดีก็ทำให้ไปภพภูมิที่ดีได้ โดยไม่รู้ว่ายังมีกรรมสองตัวที่จะให้ผลก่อนเหมือนที่คนอ่านหนังสือพุทธวจนและบางคนได้เอาไปเผยแพร่ 4. กตัตตากรรม กรรมที่ทำไว้โดยไม่ได้ตั้งใจมากนัก ในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างจิตสุดท้าย จุติจิตกับกรรมตามหลักพระอภิธรรม กรรมเป็นตัวกำหนดจิตสุดท้าย แต่จิตสุดท้ายก็เป็นตัวแสดงออกถึงกรรมที่จะส่งผล โดยปกติกรรมจะทำงานก่อนและส่งผลต่อสภาพจิตสุดท้าย จิตสุดท้ายเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างภพปัจจุบันกับภพใหม่ของการเกิดปฏิสนธิวิญญาณและการเกิดเป็นโอปาติกะ เมื่อปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นแล้วจะสร้างปฏิสนธิวิญญาณ ซึ่งเป็นวิญญาณดวงแรกที่เชื่อมต่อกับภพภูมิใหม่ในกรณีของการเกิดในภพภูมิที่ไม่ต้องอาศัยการปฏิสนธิในครรภ์เช่นสวรรค์นรกหรือเปรตจะเรียกว่าการเกิดแบบโอปาติกะ โอปาติกะมาจากคำว่า อุปาตะ ซึ่งแปลว่า ผุดขึ้น หรือเกิดขึ้นฉับพลัน เป็นการเกิดที่ไม่ต้องมีการเจริญเติบโตในครรภ์แต่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ทันทีเช่นเทวดาสัตว์นรกหรือบางประเภทของเปรตจะเกิดแบบโอปาติกะโดยมีรูปร่างและวัยที่เหมาะสมกับภพภูมินั้นๆทันทีที่ปฏิสนธิ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าล มกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ